พัด
เจ้า ข้อยชวนว่าสิชวนเจ้า
<chuckles> น้องแล
ข้อยละงงว่าไอ้แหล่มันเป็นวันศีลบ่หรือว่าเป็นวันธรรมดาข้อยว่า
ไปแล้วเจ้า แม่นไปแล้วพอดีข้อยก็เลย
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อแม่บุญ ที่ซื้อเสื้อให้น้องไอเดียความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี เดินทางตลอดปลอดภัยนะวันอาทิตย์นี้นะน้องไอเดียไปบ้านดงฮังไปบ้าน ลูกประตู
โอ้ <laughs> ไปยังไปบ้านโนนหังน่ะ
ไปกินป่า
กินปลาได้หลายบ่ปลา
หลายๆ
ได้หลายเอามาเรือนอยู่บ่ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะมาพ้อกันวันนี้ก็ยังอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ยบังเอิญเนาะมาฮอดตลาดว่าสิออกไปถ่ายคลิปว่ามาพ้อทั้งน้องพัดเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ยสบุญก็สิมาเลาะตลาดแน่เนาะว่าทางน้องไอเดียก็สิมาตลาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แต่ว่า น้องไอเดียยังบ่ฮู้ว่าอยู่ไสเนาะตอนนี้ก็เห็นทางน้องพัดเพิ่นอยู่เดี๋ยวทางสบุญก็สิกลับก่อนเนาะมาทางน้องพัดเพิ่นนะสบายดีเด้อล่ะ
โดยสบายด
ผู้ใดีสาน่ะสาวนวล
สบายดี
มายำมาใกล้ๆเด้ออยู่ไกลแท้เจ้า ย้านเข้ากล้องไปบ่
สบายดีสบายด
โดี ยเป็นจั่งใด
พามือ
อยู่ดีมีแรงอยู่บ่อีหล่ะ
โดย
<laughs> เป็นจั่งใดห้องน้ำห้องในเพิ่นเฮ็ดแล้วบ่
เฮ็ดแล้วแต่ยังบ่แล้ว
เอาท่อลงแล้ว
เอาลงแล้ว
ก่อเรียบร้อย
โดยเพิ่นกำลังเริ่มก่อมื้อนี้
อ๋อเมื่อวานนี้บ่ได้เข้าไป
น่าสิแล้วมื้อ โดย
กำลังได้ครึ่งหนึ่ง
อื
ข้อยเข้าเมื่อวานนี้
มแม่นบ่คันบ่ค่ำมื้อนี้สิกลับเข้าไปเบิ่งก่อนสิไปอัปเดตเบิ่ง
แม่น บ่
โดย
เป็นหยังมื้อนี้คือมาตลาดมีเวียกหยังมื้อนี้
สะดองหยังบ่
<chuckles> บ่แบบพอดีหมู่เพิ่นมาเพิ่นก็เลยชวนเราไปตลาดบ่
อ๋อ
ก็เลยไปแล้วก็เลยว่าอยากซื้อเสื้อผ้าให้น้อง <chuckles> มันหนาว
โอ้ซื้อเสื้อหนาวให้น้องทั้งสะ
โดย
ให้ไผแน่นะ
นวน ทั้งสะนวนน่ะนัดเพิ่นมาบ่เจ้าน่ะ
ให้
ก็บ่ได้นัดได้บังเอิญ
โอ
คือ้ว่าทางน้องเพิ่นนี่เว้าอันเพราะว่าข้อยโทรเด้ว่าอัน
บังเอิญ
อืม
ทางเจ้าอยู่เรือนบ่ว่า
อ๋อ
ก็เลยทางน้องว่าอันน้องสิไปเวียกว่าซั้นเอ้าไปเวียกทางใดจั่งสิไปเลาะป่าอีกบ่สิประมาณนี้นะ
โดย <chuckles>
อ๋อก็เลยบังเอิญพ้อกันอยู่นี่
ทางน้องเพิ่นเลยตอบว่า สิออกตลาดว่าซั้น
โดย
ก็เลยว่ามาเจอกันเด้อว่าซั้นนะ
อ๋อโดย
แม่นเนาะน้องพัด
น้องเตี้ยบ่ได้มานำบ่
โดย บ่
เจ้ามาแต่เจ้าซื้อบ่แล้วเครื่องของ
โดย ยัง
อ๋อ
ยังบ่ครบบ่
โดย
โอ
<laughs> มากับหมู่ไสซะหมู่เจ้าเดะล่ะ
้
ผู้เพิ่นไปซื้อแนว้กิน
โอ เพิ่นบัดนี้สิพากันไปเลาะซื้อของ
แม่น
อื
ซื้อเสื้องาม
โดย
ซื้อเพื่อแหน่เด้อ คันบ่ค่ำสิกลับเข้าไปทางเรือนเพิ่นอยู่เนาะสะนวนเนาะ
โดยโดย
ไปเบิ่งห้องน้ำเพิ่นก่อนข้อยก็ก็แต่เพิ่นขุดพู้นบ่ได้ไปเลยข้อยก็ได้
ห้องน้ำห้องใน อืม เพิ่นแบบก่อแบบบ่มีต้นเสาเนาะน้องพัดเนาะ
โดย
แม่นบ่มีต้นเสา
แบบนั้นแหละคันห้องน้ำเดี่ยวน่ะบ่มีเสาดอก
โอ้แต่ว่ากว้างอยู่ใหญ่อยู่
โดย
สองเมตรปลายกับสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรบ่
โดย
ทางน้องเพิ่นก็สิเข้าไปตลาดมากับหมู่ติ
โดย
ข้อยว่าสิมาอั่นได้ยินว่าน้องไอเดียสิมาตลาดข้อยก็เลยมาลัดเพิ่นอยู่ตลาดว่าซั้นซะเห็นแม่เพิ่น
โอ้จะว่าเพิ่นมาแล้วบ่จักเนาะ
เห็นว่าแม่เพิ่นทักหาว่าซั้นว่าสิพาน้องไอเดียมาตลาดว่าซั้นก็เลยออกมากับข้อยก็
อืม บังเอิญบ่ บังเอิญ
มีเวียกออกมาแม่นก็สิบังเอิญทั้งน้องพัดทั้งน้องไอเดีย
อืม
โดย
แต่บ่รู้สิได้พ้อบ่ทั้งน้องไอเดียเนาะ
<chuckles> โดยโดย
เมื่อวานนี้ข้อยบ่ได้มีคลิปลงเลยสะนวนนี่
อืมไปทางใดซะ
ข้อยไปไหว้พระธาตุไหว้พระธาตุอิงฮังแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมาเลยกับลูกบ่สบายก็ฟ้าวมาหั้นนะ
อืม ข้อยคิดว่าเอ๊ะอัน ถ้าเพิ่นไปธาตุอีหังนี่บ่แม่นไปบ่ายอันมื้อวันศีลบ่ข้อยว่าวันศีลบ่เมื่อวาน
แม่นแม่นเมื่อวานนี่
เอ้าน้องพัด
ไปชวนเจ้าไปชวนว่าสิ
แม่นบ่น้องพัด
น้องแหละ
ชวนเจ้าไปแล้วเจ้า
ข้อยละงงว่าไอ้แหล่มันเป็นวันศีลบ่หรือว่าเป็นวันธรรมดาข้อยว่า
แม่นไปแล้วพอดีข้อยก็เลยเข้าไปบุญไหว้พระธาตุแล้วก็ไปบะไปบนเพิ่นนำแหน่
อืม อืม
แล้วก็เลยกลับมาฮอดแล้วพอดีลูกบ่สบายพอดีรถมาปั่นข้าวเลยเมื่อวานนี่ค่ะ
โอ้แล้วคักแล้วบ่บัดนี้
โดย
เรียบร้อยแล้วสะนวนเอ้ยสุดท้ายยังแต่แก่ยังแต่ผลบัด
โอ้เรียบร้อยแล้ว อืมโดยโดย
อาสาให้ทางน้องพัดเพิ่นไปทางตลาดตะลีเดี๋ยวเราสิไปหาเลาะหาทางน้องไอเดียก่อนบัดนี้เด้อ
ฮัลโหลฮัลโหล
โดยโดย
อ่ะ
โดย
โดยโดย
สบายดีเด้อ
สบายดี
อ่าบุญก่อนหน้าเนาะ
พี่น้องไปหาเลาะเบิ่งก่อน
อ่าปัจจุบันนี้อ่ามีเด็กน้อยท่านเปิดของเขาเนาะอ่าเป็นนายอายุประมาณสี่ห้า
โอ้โต เนาะ อาๆ โอ้มื้อนี้คือคนหลายแท้
เสื้อสีขาวลายดอกเนาะอ่าคน
จ๊ะเอ๋
อ้วนหน่อยนึงเนาะอ่าถ้าว่าผู้ใด
อา คนงาม
อ่า
เอาแข่งแดดบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่มื้อนี้
พอพอพูดได้
แม่พามานี่แม่น้องไอเดียก็ไป
เออ อืมเบิ่งดีกรถมันด้วยล่ะกินแล้วกระเปียกน่ะ
กินแล้ว
แล้ว สิไปเลาะไสบัดนี้
อ่ามาส่งกัน
แล้ว
เครื่องเสื้อกันหนาว
ในตลาดของพวกเรานี้
ไปซื้อทางใด
เอาดังนั้นทางตลาดของพวกเราจึง
ไปเลาะพุ่นบ่
โดย
มาแจ้งข้อคน
ทางพี่มันแพงบ่ แม่น
โดย
ว่าจะไปเลาะทางพุ่น
ส่วนส่วนขายของของเราเนาะอ่า
เดี๋ยวลูก
เนาะอายุประมาณที่กล่าวมานี้เนาะอายุ
แม่บุญมัน
ได้หยังแน่แล้วมื้อนี้
ประมาณ
หาที่ได้ส่งตัวหนึ่งกับไข่นกกระทา
อ่าสี่ห้าห้าปี
โอ้ใช้
หาแม่บุญ
นุ่งเสื้อสีขาวลายดอกเนาะ
ไข่นกน่ะได้จักหน่วย
หาแม่บุญกินน้ำแม่ไข่ฮะ
อ่าพวกเห็นกับ
นี่
ถาม
กินรอดเจ้าเท่านี้
ขึ้น อ่านำทางขึ้นมาทางของการ
โดย
กินแล้วเฟอน่ะ
ของพวกเราเนาะเพื่อประกาศ
กินแล้ว
อ่าหรือว่าเพื่อนำส่งเด็กน้อยดังกล่าวนั้นให้แม่เฒ่าเนาะที่ฝากกันลงกันในตลาดของพวกเรานี้เนาะอ่านอกนั้นก็ทางตลาดของพวกเราก็สิมาอ่าก็ประกาศเตือนย้ำกันเติมเนาะโดยเฉพาะกับค่าไฟเนาะค่าหน่วยเวรยาม
แม่ผู้ โอ้สิเบ็ดใส่สีขาวๆแนวเจ้าขี้คร้านนั่นซักแท้
เสื้อแขนยาวเล็กน้อยมีปะ
อ่าประจำเนาะท่านใด
เสื้ออุ่นฮะนะ
อ่าที่ได้รับบิลแจ้งแล้ว
เสื้อทำนี่ฮะ
หน้าผู้ได้หลาย
เนาะแต่ยังบ่ทันชำระ
ข้างหน้าก็มีอยู่
ข้าง
ค่า
ไปเบิ่งค่ะ
หน้าก็มีนี่
บริการดังกล่าว
หาไปเบิ่ง
อ่าได้ยินทางหน่วยงานของพวกเราประกาศในตอนช่วงบ่ายนี้ก็ทางคุณเสือคือเนาะปัจจุบันก็เป็นมา
พาไปเบิ่งทางหน้าอีหล่ะ
ทางนี้
หาหาเรื่องเอาเสื้อผู้ใหญ่อย่างนี้ลูก ปลดเกิบเข้าไปปลดเกิบเข้าไปปลดเกิบปลดเกิบนี่
เอาถือให้ฮะนี่
เนี่ย
แบบนี้ตัวหนึ่งแปดสิบห้า
ใส่ได้ป่ะจะใส่ได้ป่ะเนี่ยโตใส่ได้ป่ะเนี่ย
ร้อย
ฮะตัวตัวได้มีป่ะทำนี่ฮะ
ก็มีมีแต่แบบนี้นี่
โตแสดงค่ะ
แปดสิบห้าพัน
มักตัวได้เดียว
สิบห้าก็ได้
มักตัวได้
โอ้ยชื่อส่งช่อยที่ละเจ๊
เออมักตัวได้ เออสีชมพู
ผู้ใหญ่บอกตัวนี้
แล้วอันนี้ของคุณยาย
เอาตัวใด นี่นี่นี่
อย่าเอาละเตรียมมาซักที่ข้านซัก ตัวตัวได้นะ
แปดสิบห้า
สบายดีฮะอยู่บ่
ใส่แล้วบ้างดู
ตัวตัวได้นั่นน่ะ
แปดสิบห้าแปดสิบได้ป่ะ ใส่ลองเบิ่งดู
ตัวตัวได้ ตัวตัวได้ก็
แปดสิบ
ตัวแปดสิบ นิดหน่อยก็แพงแท้
โอ้ ใช่แพงเนี่ย
แล้วบรุษบ่ฮะ
เด้พอดีเลย
มีแบบแบบใดเนี่ยนี่ค่ะ
มา
แปดสิบมันบ่มีมีแต่แปดเก้า
ตัวอะไรตัวนี้ค่ะ
ตัวตัวได้นี่นะ
แปดสิบห้าพัน
โอ้
จะได้อันชุดดำๆแบบนี้นะส่งดำๆนี่มี <laughs> มันสีคนขี้ข้านซักได้สาวบุญเพื่อนแมน
เพื่อนเนาะ พี่ได้ส่งเฮาก็เลือกเอาส่งขนาด
นี่เด้นี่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 
นี่
เออนี่นี่
เก้าสิบห้าพัน
เอออันนั้นแหละมันมีหมวก
น้อย
ใส่ได้ป่ะนี่ค่ะ
ได้ซ้ำไม่นางก็ใส่ได้เก้าสิบห้าพัน
ตัวได้เนี่ย โอ้ บุรุษบ่
นี่
ไปช่วยลูกใครว่านี่
นี่
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้มันยาวเออมันบ่ได้มันน้อย
นี่นี่สีฟ้านี่แยะ นี่นี่นี่อันนี้ สีเขียวนี่ก็งาม
นี่นี่เราพอดีเลย
อืมสีเขียวนี่
พอดีสินี่
เออพอดีทำนี่ค่ะ
เด้พอดีเลย
มากกว่าสีเขียวอ่ะ
มาก
ฮะ
มาก
เอาสีเขียวบ่ให้สีแดง
สีเขียวหรือสีแดง
เอาสีแดง
เอาสีแดงเอา
ถ้ามักสีแดงสีแดงนั่นแหละ
เอาสีแดงบ่ลูก
เอาสีได้ลูก
ชุดอะไรนี่นะ
สีนี้
ชุดหนึ่งเก้าสิบห้าพัน
แปดสิบก็ได้บ่
แปดสิบได้แล้ว
เอาเก้าสิบก็ได้ไป
เดี๋ยวอยู่ในแปดสิบนึงไปซื้อบ้านนี่
เอาแปดหาเนาะหรือใครจะเอาไป
แปดสิบแปดสิบอ่ะเดี๋ยวแม่บุญซื้อให้ชุดหนึ่ง
ขอบใจเพิ่นไหมลูก
ขอบใจเด้อ
เออครับ ให้แม่บุญซื้อให้ชุดแดงนี่
แดง
<laughs> มันงามแหละชุดแดงนะ
ตอนนี้ก็คิดแบบนี้ค่ะ
ตอนนั้นสี่สิบห้า
เฮ็ดได้ไดเฮ็ดได้ไหน
เฮ็ดได้เฮ็ดได้
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อแม่บุญ ที่ซื้อเสื้อให้น้องไอเดียความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี เดินทางตลอดปลอดภัยขอให้บุญให้บุญมาสำหรับขอให้บุญร้อยเท่าพันเท่าเด้อขอให้บุญอายุมั่นยืนเด้อสาธุ
เพิ่นฮอดเดือนหน้าเพิ่นเหี่ยวอาแม่ค่ะ แต่สีแดงบ่อีหล่ะเออแม่บุญซื้อให้ตัวนี้จ้ะกินแล้วบ่ข้าวเปียกนะ
โดย
ไปไปซื้อของกินลูกไปบ้านไปซื้อของกิน
ไป
มีกินมากินนะ
มาไปนั่งคุยกันก่อนจักบาทมันฮอดแดดนะพาน้องไปนั่งคุยกันไปถามอันนั้นกันจักหน่อยมันยังเมื่อยบ่
ฮะ เมื่อยบ่ลูก
ฮะ
เมื่อย
เมื่อย
เมื่อยแฮงบ่
มื้อนี้บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
บอกเพิ่นดู
เข้าเลยแม่น้องไอเดียชวนมาน้องไอเดียก็มา
มื้ออื่นลงเด้อ
โดย
แหน่มังกล้องเพิ่น
เมื่อวานนี่มื้อวันอาทิตย์นั่นเจ้าไปไสแม่บุญไปหาเจ้าบ่เห็น
เช้านี่นะวันอาทิตย์นี่นะน้องไอเดียไปบ้านดงฮังไปบ้าน ลูกประตู
โอ้ <laughs> ไปยังไปบ้านโนนหังน่ะ
ไปกินป่า
กินปลาได้หลายบ่ปลา
ได้หลาย
ได้หลายเอามาเฮือนอยู่บ่
บ่
เอ้าคือบ่เอามา
กินอยู่พุ่นอิ่มเลย
กินอยู่พุ่นอีแล้วบ่ได้เอามาเลย
โดย
โอ้ไปหาเพิ่นน่ะ สแกมมาไปเล่นแล้วว่าซั่นไอ้นงเราว่าบ่นะเราว่าเมื่อแล้วเราว่ากับพ่อตู้เราว่า
เพิ่นเมื่อบ้านโนนหังมาหาหมู่โนนหัง
อืมเป็นจั่งใดคะนอนหลับอยู่บ่นอนเรือนใหม่
นอนรับ
เมื่อคืนนี้แม่นอนนำบ่
โดย
บ่ได้กาดคอแม่บ่
แต่คืนน่ะน้องไอเดียผันอยู่
ฝันแนวใด
อืม
ฝันหยัง
จักเด้
เอ้าฝันคืนนี้
โดย
เออมื้อใดซะเจ้าสิลง
โอ้โหหา
ฟังเบิ่งก่อนติ
เลย
เฒ่าแก่เพิ่นบ่เอาคนใหม่บ่ซั้น
บ่เพิ่นบ่ได้ทันได้เอาเพิ่นน่ะ
เออ
บ่ได้เอาเพิ่นโทรมาบอกอยู่เมื่อวานซื่อแต่ว่าเพิ่นโทรมาทางอันนำหมู่ว่าตัวเองบ่มีโทรศัพท์
เออ
โทรบอกว่าทันได้เอาว่ะ
เออ
เพิ่นว่าอยู่นำลูกก่อนจักเดือนหนึ่งว่ะ
เออ เออๆๆ ก็อยู่ไปเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
บอกเพิ่นแล้วอย่าย้านเพิ่นเอาคนงานปะ
แม่
ลงลงปะซะเด้อเสื้อน่ะ
งามบ่แม่ส
เด้อ เด็กน้อยมักเสื้อแดงคือหยังนี่
แม่บุญซื้อให้งามบ่ลูก
งาม
งาม ที่แรกแม่บุญว่าสิเข้าไปหาเจ้าอยู่มื้อนี้พ้อเจ้าอยู่นี่แม่บุญก็บ่ได้เข้าไปเลย
งะ โดย
เออ พ่อตู้เด้ซะอยู่เรือน
โดย
เจ้ารู้อยู่บ่ เอฟ ซี คิดฮอดเจ้าหลายคนได้ว่าไปหาน้องไอเดียแหน่เด้อว่าซั้น
โดย
เออ ไปซั้นลูกย่างไปก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่านั่นไปล่ะไป
ไปซื้อของกินลูก
แม่นแม่นข้อยก็สิไปเวียกต่ออีก
หายากเนาะ การสัญจรไปมามันก็ต้องหลีกเลี่ยง
เอ้า
ฮะแม่นหยังบัดนี้
เส้นทางที่การก่อสร้างก่อนเนาะแล้วก็
กินแล้วข้าวเปียกน่ะ
กินบ่ข้าวเปียก
นำไปใส่ เส้นทางที่มีการ
กินแล้ว
กินแล้ว
ก่อสร้าง
กินอยู่กลางตลาดพู้นบ่
นะ แล้วก็แม่ค้า
แม่นกินอยู่กลางตลาด
อืมแซ่บอยู่อยู่กลาง
ต่อไปก็คือกัน
แซ่บอ
ตลาด
เนาะ
ยู่ถ้วยละซาวพัน
แล้ว
พวกเราได้ลงไปจัด
ไป
เพิ่นกินเบิดบ่เพิ่นน่ะ
จัดแล้วหลายเทื่อแล้วเนาะเกี่ยวกับ
บ่เบิด
มานำรถสายทางเขาบ่
การย้ายเครื่องออกไลเนาะเพราะว่า
แม่น
บ่ได้ค่ารถอีหล่ะ
รถมันหลีกเลี่ยงจากเส้นทางหลักไปใช้เส้นทางใหม่
ยัง
หึ
แต่ทางเฮานี่ก็
บ่เบิ่ง
ต้องใช้บ่อื่นเนาะ
บ่ได้มีเห่าบ่
มีหั้นแหละ
แล้วเมื่อใช้บ่มีในการใช้เครื่องใช้ของก็ต้องโอนคืนบรรดา
หารถเจ้าคือหมากอมบ่
ไข่
แม่ค้า
แม่นหยัง
ไข่เฮานี่แหละ
ชาวขายเฮาเนาะ
บ่แม่นนะ
การจอดรถจอดล่างก็เช่นเดียวกันเด้อเนาะ
บ่แม่นเด้ไข่เห่าแต่ว่าเด็กน้อยซะของบ่ถือดอก
อ่าบ่แม่นว่า ไปฮอดวันใดก็จอดจอด
จอด
นั่นบ่จ๊ะ
อ่าต้องแนมเบิ่งนำเนาะผู้ใช้รถใช้รางต้องแนมเบิ่งแนมว่า
ไปลูกไปไปซื้อของกิน
ปะ
เฮาจอดรถบ่อนนี้มันสิกีดขวางผู้อื่นบ่เนาะ
ไป ซื้อของกินก่อน
เฮาก็เป็นผู้หนึ่งเด็กที่มีการขับขี่
แต่ก็สิเลาะไปหา
อ่าน่าจะฮู้ดีเนาะอ่าถ้าว่าเฮาถือผู้อื่นจอดตันนะมันก็อ่าตกมาวันที่เขาเองแล้วเนาะหรือว่าบ่โดนก็สิ
จั่งซั้นเราก็ได้ซื้อเสื้อซื้อหยังให้น้องเพิ่นแล้วก็ให้ทางน้องเพิ่น
อ่าตามกำหนดแจ้งของพวกเฮาก็คือบ่ให้กลายวันที่ยี่สิบห้าของทุกเดือนเนาะ
ไปหาเลาะต่อกับแม่เพิ่น ทางแม่บุญก็สิไปเวียกเพิ่นเด้อล่ะเด้อ
ถ้าว่ากลายกำหนดไปก็
โดย
ไว้มีโอกาสพู้นแหละจั่งสิเข้าไปเรือนเจ้าอีกอันนี้ก็
พวกเฮาก็ในนามพนักงานตลาดก็จำเป็นเนาะจะต้องได้
โดย
ย่างออกมาแค่นี้ก็ยามเลยเด้
นำระเบียบของบริษัทนี้มาจัดตั้งปฏิบัติกับบรรดาห้างดังกล่าวก่อนเนาะก็คือ
ไว้มีโอกาสจั่งสิเข้าไปบ้านดงหนองแฮวอีกที่แรกว่าสิเข้าไปอยู่มื้อนี้
อ่าหมดใจกระแสไฟฟ้าหรือ
โดย
เป็นจั่งใดเจ้าสุขภาพเจ้า
ว่าตัดไฟก่อนเนาะ อ่าหลังจากว่าตัดไฟการนำใช้คืนจะต้องได้ขึ้นมาเสีย
ดีขึ้นแล้วบ่ โดยโดยเนาะให้เซาไวๆเนาะ
อ่า ค่าฟืนค่าไฟให้มันสำเร็จก่อนเนาะการดำเนินงานมันสำเร็จ
เจ็บในตนในโตก็ได้
มื้อนี้ก็แม่น้องไอเดียก็
ก่อนแล้วก็ อ่าจะได้บวกค่าปรับใหม่เพิ่มอีกหนึ่ง้แสนกีบต่อหนึ่งครั้งสำหรับบรรดาห้างร้านใด
โอ โดยโดย อาจั่งซั้นข้อยก็สิขอตัวไปซะก่อนเด้ออีหล่าเด้อ
ที่ปฏิบัติระเบียบนั้นเนาะ
โดย
โดยอาสบายดีป้าลุงลูก
อ่าแล้วทางเฮาห้างหนึ่งก็จะปฏิบัติระเบียบอ่าได้เนาะอ่าฉบับบริษัท
สบายดีปะลุง
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสบุญมาพอดีมาพ้อน้องพัดแหน่แล้วก็น้องไอเดียแหน่มื้อนี้เนาะอ่ะทางเราก็ดีใจพี่น้องเอ้ยว่าสิไปหาทางน้องเพิ่นพอดีทางน้องไอเดียก็มาพ้อเพิ่นอยู่พี่พอดีโอ้พี่เสื้อผ้าอาภรณ์พี่น้องเอ้ยมีแต่โตงามๆเนาะทางน้องไอเดียเพิ่นก็เลาะเข้าไปกับแม่เพิ่นเอ้าเลาะมาพี่เพิ่นมาพ้อน้องพัดอีกบัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอ้า
ของจอดเนาะ
เลาะมาพี่เพิ่นมาพ้ออยู่พี่อีกอันนี้เลาะมาพี่เพิ่นพ้ออยู่พี่อีก
อ้าวมาพ้อกันอีกแล้วบาดนี้อ้าวสบายดี
โอ้ อ่ะโดยสบายดี บ่พ้อจะไปไสเนาะโอ้มันยังเพิ่นซื้อเสื้อ
ซื้อเสื้อ
โอ้โดยโดย
แสนซาวว่าซั่นชุดหนึ่งน่ะข้อยซื้อมื้อนั้นน่ะเจ็ด
ไส ว้ายข้อยซื้อกินนี่เจ็ดสิบพันหนึ่ง
เจ็ดสิบห้า บ่เพิ่นว่า
มีแล้วน่ะข้อยซื้อสองสองชุดกินนี่ซื้อให้น้องไอเดียเด้สาวนวล
โอ้ เพิ่นว่าอั่นราคามันต่างกันเพิ่นว่าจั่งซี้แม่ค้าเพิ่นเว้าซี้นะ
เอ อบ่อืมต่างกับร้านนั่นล่ะเนาะ
แม่น
โดยโดย
คนละร้าน
อืมคนละร้านเพิ่นอยากได้หลายเพิ่นก็เว้าหลายเด้พี่น้องเอ้ยซื้อให้น้องไอเดียกินนี่แปดสิบพัน
ตามเพิ่นซื้อได้หรือขายได้โอ้โอ้ๆอิงตามลำดับเสื้อผ้าน่าสิแม่น
โดย อืม
อืมอิงตามเสื้อผ้าน่าแพง
ใส่ซื้อจักชุดน้องพัด
ก็ได้ชุดหนึ่ง
อืมเอาสีดำแล้วมันจั่งบ่เปื้อน <laughs> ว้าสาวนวลเอ้ยสาวนวลจะมักตัวใดสาวนวล
แม่นๆ ข้อยยังบ่มักเด้นำบัดนี้
<laughs>
<laughs> ยังบ่ถูกสเปกข้อยปานใดเดะ
เจ้าบ่มีบ่ โอ้โห
<laughs> โอ้แต่ว่าพี่ก็อาจอยากได้เบิดหั้นแหละเนาะ <laughs>
เห็นบ่สาวนวล เอาเรื่องเฮ้อคือข่อยนี่เป็นหยัง
บ่โอ้ยสีหวานแจ๋วแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นใช้มานี่
เจ้า เจ้าเจ้าว่าอั่นนางธนีบ่ <laughs> ใส่
นางกล้วยตานีบ่
ใส่เสื้อนางกล้วยตานี
โอ้
ปีปีตานีวะ
ก็บ่ได้ขั้นนั้นก็ออกสีเหลืองๆแบบหวานแหววแบบ
ฮะ แม่นบ่ อืม ลดแปดสิบบ่
แม่นลดได้แปดสิบ
เอามาเอามาให้ลูกชายก่อน
อ่า
นะ
อืม
เออ สีแดงบ่มีเนาะ
เออสีแดงบ่มีสีแดง
เด็กน้อยมักสีแดงหรือว่าเอาตัว
สีแดงตัวสไปเดอร์แมน
บ่ได้แหละ
เออ
หรือว่าเอาตัวนี้บ่
อ่าตัวนี้ก็ได้
สีเทาๆเนาะ
อ่าตัวนี้
อืมๆเอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้
โอเค
เอาตัวนี้อ่าโอเคเอาสีนั่นแหละออกเทาๆ แปดสิบพันมาซื้อมาให้โชคชัยก่อนพี่น้องเอ้ย มีหมวกอืม โอ้เสื้อผ้ายามหนาวนี่ขายดีแล้วเนาะ
แม่นช่วงนี้พอได้ขาย
อืม ขายดีช่วงนี้ <laughs> เอาสีเทาดอกเมื่อวานนี่ก็ซื้อสีฟ้าสองชุด
เออ
อันนี้ก็เลยเอาเป็นเทา
เป็นสีอะไรอะเป็น
อืม ลูกชาย แปดสิบพัน
ขอบใจเด้อ
โดยโดย โอ้ทางน้องพัดกับสาวนวลเพิ่นไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบุญก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เลาะบ่ทั่วซับตลาดกะมันกว้างมันไกลพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อน ขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วขอกล่าวคำว่าสำบายดี